เรื่องนี้ไปดูสามีภรรยากับคนใจดีดีจนเป็นเรื่อง
ดิฉันคือพยาลิสันเทียเป็นพยาบาลวิชาชีพที่หน้าห้องฉุกเฉินก็มีรถขับมาส่งผู้ป่วยมาด้วยอาการปวดท้อง
คุณลุงเกิดปวดท้องมากเลยคุณป้าก็รีบขับรถพามาส่งโรงพยาบาล
แกเข้าไปหาหมอคนเดียวก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปหาที่จอดรถก่อนเพราะแถวเนี้ยมันหาที่จอดลำบาก
เออเข้าใจไปลุงไปเร็วหาหมอเร็วเอาป้าไปหาที่จอดเร็วเร็ว
ลุงใช่ไหมคะที่ปวดท้อง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะงั้นป้าพาลุงเข้าไปที่ห้องได้เลยนะคะ
ฮะ
พาลุงเข้าไปที่ห้องได้เลยค่ะ
อ่ะจ้ะจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิอะไรไม่ใช่ลุงของเราป้าของลุงนี่เขาไปจอดรถอยู่ ไปงี้ก็ได้เหรอเนี่ย
โอ้ย
อ่ะไปไปไปลุง
เอาใจดีซะอีก
โอ้ย
โอ้โห
เจ็บมากไหมคะ
นิดนึง
เวียนหัวหรือเปล่าฉันมียาดม
โอ้ยขอบใจแม่คุณเอ้ย
เอาถึงกับนั่งเฝ้าเลย ดีไปหรือเปล่าเนี่ยป้าไม่เกี่ยวกับเราเลยนะเนี่ยโอ้โหใจดีจังเลยป้ามียาดมให้ด้วยโอ้โห
ชื่นใจแม่คุณเอ
เฮ้ยใจ้ดีว่ะยังไงเฮ้ยมันแปลกดีนะเนี่ยฮะน่ามีนวดหัวด้วยอ้าวนี่ป้าตัวจริงนี่จอดรถเสร็จมาแล้วเนี่ย
ย
มันหาที่จอดรถลำบากจริงๆที่นี่ คุณพยาบาลคะไอ้ลุงที่ปวดท้องนั่นมันอยู่ไหนคะคุณพยาบาล
อ๋อแกนอนอยู่ข้างในห้องอะค่ะพอดีแฟนแกมาเฝ้าอยู่คุณ
ฮะ
บอกนะคะ
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้วรายงานนี้มันไม่ได้นะพยาบาล
เขา อยู่นี่ แฟนไหนฮะไหนมันอยู่ที่ไหนคุณพยาบาลมันอยู่ไหน
อยู่นู่นนะคะ
ไปแล้วนั่นโอ้โหฟ้องด้วยภาพป้าดูแลดีไปเปล่า
เคิมเหรอเคิมเหรอ
เอาแล้วเรื่องมาแล้วครับท่าน
แหมเดี๋ยวมึงบอกปวดท้องไงกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะกลับบ้าน
ยังไม่ได้หาหมอเลย
ยังจะหายเหรอกลับบ้าน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะไม่ให้เขาหาหมอก่อนเหรอคะ
โอ้ย
มึงไม่ต้องมายุ่ง
นี่ก็ยังใจดีอยู่
ไม่ต้องตบเลยนะไปเลยไปทำมัน
ขอโทษขอโทษค่ะ
โอ้ยไม่ต้องขอโทษแล้วไปให้หมอตัดต่อมใจดีทิ้งสักครึ่งหนึ่งก่อนกลับบ้านดีไหมเนี่ยแหม เขาให้ดูแลก็ดูซะเกินดูจนเมียเขาหึงเนี่ยเฮ้ยแต่ลุงก็ไม่ห้ามนะโอ้ยไม่มีความเห็นดีกว่าเรื่องของคนแก่วัยรุ่นอย่างเรานี่เข้าใจยากว่ะไปไปกลับ
ขณะที่อยู่ที่ห้องฉุกเฉินนะคะก็มีคุณป้าท่านหนึ่งรออยู่ก็เลยเรียกคุณป้าช่วยมาดูแลคุณลุงให้ด้วยค่ะก็รีบมาดูแลคุณลุงอย่างดีเลยนะคะพักหนึ่งญาติก็กลับมาถามว่าคุณลุงเมื่อกี้เนี่ยไปไหนพยาบาลก็เลยแจ้งว่าอ๋อให้แฟนเฝ้าอย่างดีเลยค่ะมันก็งงว่าอ้าวแล้วคนที่เฝ้าเป็นใครปรากฏว่าคุณป้านั่งเฝ้าคนไข้อย่างดีนะ
แหมยังหึงกันได้อย่างนี้แสดงว่ายังอยู่ด้วยกันไปอีกนาน
ขอขอบคุณคุณเกื้อปยาฤทธิ์สันเทียพยาบาลวิชาชีพชำนาญการเจ้าของเรื่องดูแลจนเมียหึง